วันนี้พามาดูนะครับหรือการแก้ไขนะครับ ประตูโฉมมนหรือ ZJ นะที่เปิดยาก ต้องกดสุด บางครั้งก็ไม่ค่อยออกนะครับ กับบานอื่นเปรียบเทียบกันนะครับ นะครับ ปึ๊บ มันสามารถตั้งได้นะครับก็คือเราตั้งตรงนี้ สังเกตไหมครับว่า ตรงนี้ ข้างบนมีช่องว่างเยอะกว่านะครับ สำหรับประตูที่ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ แต่สำหรับประตูที่มีปัญหาเปิดยากเนี่ยนะครับ กลายว่าช่องว่างด้านนี้ด้านในจะเยอะกว่านะครับ ด้านนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราสามารถคลายน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วขยับตัวนี้เข้ามาได้ นะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ว่าง ประตูก็จะเปิดง่ายขึ้น นะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ นะครับพอปรับเสร็จ กดไม่ต้องสุด นะครับ ประตูเปิดอะเปิดได้ง่าย นะครับเพราะว่า ปรับตั้งระยะนี้แล้วนะครับเรียบร้อย ตรงนี้จะมีช่องนะพอมีช่องปุ๊บก็ปรับได้ สามารถประตูสามารถกดเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ งานซ่อมจากเรา Baanjeepcharan สามสิบเจ็ดนะครับใครมีปัญหานี้ก็ลองไปแก้ไขดูเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ใช้ เบอร์สี่นะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ